ครับผมสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น EP 2 ของ การนำเสนอผัดหมี่โคราชจากไทยสู่ร้านอาหารในอิตาลีนะครับ อันนี้เราเคยทำแนะนำไปแล้วในคลิป ผม ก็จะพยายามจะไม่พูดถึงนะครับว่า นำเข้าผัดหมี่โคราชท่านอาจจะย้อนไปดูใน EP 1 ก็ เนี่ยอันนี้ผมแนะนำเมนูที่ฟิวชั่นไว้แล้ว ต่อไปก็คือ เดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านได้อ่าน ถ้าเกิดท่านยังไม่ได้ติดตาม EP 1อ่ะ มาอ่านได้เลย แล้วก็พอ EP 2นี่ผมจะ เน้นไปที่เราการหาลูกค้า อันนี้ผมรวบรวมให้นะครับ นี่เป็น EP 2 ก็คือการส่งผัดหมี่โคราชไปสู่อิตาลี เราอาจจะทำการเขียนอีเมลนี่ครับผมนั่งร่างอีเมลให้แล้วนะครับผม อันนี้เป็นภาษาไทย นี่ก็เป็นภาษาอิตาลีท่านก็ไปแก้เอา แล้วก็เนี่ย สิ่งสำคัญคือตรงบล็อกตรงเนี้ย ผมมาทำบล็อกให้แล้ว ท่านก็คลิกไปดูที่บล็อกได้เลย ผมจะมีเรื่องราวการนำเสนอไว้ว่า ผมพูดถึงอะไรมั่งจะเป็นการสร้าง story การสร้าง storytelling เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ว่าแบรนด์สินค้าตัวนี้มีที่มาที่ไปยังไง ก็ผัดหมี่โคราชเนี่ยก็อันนี้ ผมสร้างไว้แล้วท่านอาจจะเอาบล็อกอันเนี้ยบล็อกไหนบล็อกอันเนี้ย ไป นำเสนอได้เลย ครับผมแต่ผมจะอาจจะผมแปลเป็นไทยให้นะครับ อันนี้ผม เริ่มตั้งแต่สร้าง story ของผัดหมี่โคราชแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ เรื่องราวของผัดหมี่โคราช รสชาติที่เชื่อมโยงถึงวัฒนธรรมกับโลก ประมาณว่าใจกลางของประเทศไทยอ่ะ ที่แวดล้อมไปด้วยภูเขาและทุ่งนามีจังหวัดหนึ่งที่ชื่อว่านครราชสีมาหรือที่คนไทยเรียกในนามว่าโคราช ที่เป็นบ้านเกิดของอาหารที่เรียกกันว่าผัดหมี่โคราช ต้นกำเนิดของผัดหมี่โคราชนั่นนะ คนในชุมชนโคราช ได้ คิดค้นวิธีการทำอาหารด้วยใช้เส้นหมี่ทำจากข้าวเจ้า พวกเขานำเส้นหมี่เหล่านั้นมาผัดกับน้ำซอสที่ทำจากวัตถุดิบท้องถิ่น เช่นมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บและซอสถั่วเหลือง รสชาติที่ได้ก็มีทั้งความเปรี้ยวหวานและเผ็ดเล็กน้อยซึ่งแตกต่างจากอาหารไทยทั่วไป ผัดหมี่โคราชกลายเป็นอาหารที่นิยมทำกันในครอบครัว นะครับ ประมาณนี้ครับ ผัดหมี่โคราชสู่โลกกว้าง เมื่อเวลาผ่านไปผัดหมี่โคราชไม่ได้จำกัดอยู่ในครัวเรือนของคนโคราชเท่านั้น แต่มันได้เดินทางไปทั่วประเทศไทย และเริ่มได้ความนิยมไปทั่วไปต่างประเทศเนี่ยครับผม นี่คือ story เรื่องราวในภาษาอิตาลี ก็อันนี้ก็ท่านอาจจะแนะนำสิ่งที่รสชาติที่ดีก็จะเป็นยี่ห้อแม่สมจิต ที่เราทำการ research มานะครับกับยี่ห้อรสดีนี่ที่น่าจะถูกใจคนอิตาลีเพราะไม่เผ็ดมากเกินไป ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ลิงก์นี้มีที่ ท่านก็เดี๋ยวถ้าเกิดท่าน อยากจะนำเสนอร้านอาหารไทยอิตาลี เดี๋ยวท่านแจ้งมาเดี๋ยวผมแก้ไขบล็อกให้ท่าน ท่านก็นำไปเป็นของท่านได้เลยเพียงแค่ อาจจะเปลี่ยนการ contact กลายเป็นนี่เป็น contact ของผมเท่านั้นเอง เนี่ยผมก็แนะนำเมนูแนะนำไว้ต่างๆว่า เมนูที่น่าฟิวชั่นมีอะไรบ้างมันก็จะตรงกับบล็อกนี้ครับผัดหมี่โคราชคาโบนาร่าเพียงแค่ผมทำเป็นภาษาอิตาลีเพื่อให้เราไปนำเสนอกันได้ง่าย แล้วก็มีคำถามอีกว่าแล้วจะนำเสนอที่ใครล่ะ อันนี้ผมคิดคำตอบให้แล้วครับ ผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ก็ปื้อ อันนี้มันจะมีรวบรวมคำค้นหาให้ คำค้นหาอาหารในร้านอาหารที่จะ เขาจะทำแนวฟิวชั่นนะครับของอิตาลี ถ้าร้านดั้งเดิมเขาอาจจะไม่สนใจเราอาจจะหาร้านที่โฟกัสไปที่ ร้านอาหารที่เขาสนใจแนวฟิวชั่นเนี่ยผมก็รวบรวม ที่ผมลองใช้คำค้นหาคำหนึ่งนะครับผม ก็โอเคอันนี้ผมรวบรวมมาให้ท่านแล้วนะ ก็จะมี2บล็อก บล็อกแรกก็คือมันมี2เว็บแป๊บนึงครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้น่าจะ นึงนะครับมันจะมี2อันนี้ดีกว่า เนี่ยอันนี้ผมอัพเมื่อกี้ยังไม่ได้อัพเพิ่มเข้าไปนะครับนี่ มันจะมีไอเนี่ย ที่เป็นบล็อกที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ของเราอันนี้ท่านรู้แล้ว อีกบล็อกหนึ่งก็คือผมรวบรวมมาให้แล้วครับผม ก็คือเนี่ยเป็น50ร้านอาหารที่ยอดนิยมอิตาลีตอนนี้ท่านอาจจะส่ง อีเมลส่ง message ไปให้หาร้านอาหารที่ได้รับความนิยมเหล่านี้ได้เลยครับผม50ร้านอาหารหรือว่าท่านบอกว่าอยากได้มากกว่านั้นเดี๋ยวคำค้นหาพวกนี้ผมจะที่สาหาในเอาไป search หาใน Google ก็มีร้านอาหารอิตาลีขึ้นมานะครับผมท่านก็สามารถติดต่อเขาได้เลย เนี่ย ส่งอีเมลไปหาแล้วก็ส่งบล็อกไปให้เขา ก็เรามีนั่นนะครับก็ น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับผม นี่คืออีเมลอันนี้ตอนช่องทางการติดต่อเราก็เหมือนเดิมนะครับผมท่านต้องการอยากจะส่ง อยากจะขอคำแนะนำเรื่องอยากส่ง สินค้าอิตาลี ควรจะหาลูกหาแบบไหนทางเราช่วยท่านได้ครับผม ท่านก็คือแค่ส่งอีเมลไปหาเขาก็จบแล้ว ร้านอาหารอิตาลีก็น่าจะมีเยอะอยู่ครับได้มาสักร้านก็น่าจะถือว่าโอเคแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับ จะได้นำไอเดียดีๆและช่องทางการนำเสนอธุรกิจของเราไปสู่ต่างประเทศกันนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ